ใช่เราไม่สามารถยอมรับได้ โอ้พระเจ้าเมืองนี้ยังเป็นเมืองหลักของดินแดนดำอีกด้วย นี่ไม่มีอะไรจะแจก ตามที่คาดไว้ของหมิงซุนเมื่อเขาลงมือเขาจะพิเศษอย่างแน่นอน นี่มันหนักเกินไปเราทนไม่ไหว รับไปเถอะฉันอยากจะมอบมันให้คุณอย่างจริงใจไม่ใช่แค่เพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เขย่าหัวอย่างรุนแรง ทำไมคุณถึงปฏิเสธฉันเป็นเพราะคุณไม่ชอบฉันเหรอ ฉันจะทำอย่างไร ขอความช่วยเหลือ ทำไมมองฉันแบบนี้ล่ะเพราะฉันยังทำไม่ดีพอเหรอ ไม่ทำได้ดีมาก ดูสิคุณทำให้พวกเขากลัว ฉันบอกไปแล้วว่าไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉัน คนนี้สุดยอดมากทำไมเขาถึงเก่งขนาดนี้เขาให้การรับประกันที่ทรงพลังที่สุด สิ่งนี้ต้องการให้ฉันไม่ต้องกังวลเลยและทำสิ่งที่ฉันอยากทำหรือไม่ ฉันคุ้นเคยกับการต่อสู้เพียงลำพังแต่จู่ๆก็มีคนแบบนี้ที่ยอมให้ฉันทำทุกอย่างและยอมให้ฉันทำทุกอย่างที่ฉันต้องการ เป็นเรื่องจริงที่ฉันจู่ๆนิดหน่อยและไม่รอบคอบแต่ฉันก็จริง เพียงยอมรับมันนี่เป็นความปรารถนาของพระเจ้าเช่นกันคุณจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นถ้าคุณยอมรับฉัน ใช่เมื่อพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างภรรยาของฉันกับคุณของขวัญชิ้นนี้ถือว่าเบาดังนั้นโปรดอย่าไม่ชอบมัน สามีคุณนายหมิงซุนแต่งงานเมื่อไหร่ มันไม่ได้หมายความว่าเขามีแขนเสื้อที่ตัดออกเหรอ เงียบเงียบ ทำไมฉันต้องบอกคุณว่าฉันแต่งงานแล้วหรือไม่ บะบะบะหยุดพูดเรื่องนี้ได้แล้วโอ้พระเจ้า คุณกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไรคุณต้องทำให้ทุกคนรู้ ฉันไม่เห็นด้วย ฉันพูดถูกนี่เพื่อคุณนะรู้ไหม เขาประกาศว่าเขาเป็นผู้ชายที่แต่งงานแล้วและยุติความคิดของพวกเขาโดยเร็วที่สุด ยังอยากจะตกลงอยู่ไหม ใช่แล้วถ้ามีคนไม่เห็นด้วยล่ะ ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้เธอเห็นด้วยและฉันจะไม่ปล่อยให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานใดๆโปรดวางใจได้ เจ้าชายมาเสีย มาดามเหรอพูดได้เนียนเลยแต่งงานแล้วเหรอ ฉันพูดเพียงเพื่อแสดงความตั้งใจของฉันให้ทุกคนรู้ว่าฉันตั้งใจที่จะเป็นเจ้าของอยู่แล้ว หลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น นี่เป็นสิ่งที่ดีมากคนหนุ่มสาวยังคงต้องผ่านการทดสอบเพิ่มเติมและไม่ไร้สาระเกินไป วุย ใช่แล้วเจ้าชายพูดถูก เริ่มโต๊ะกันเร็วๆนี้ขออภัยที่ทำให้ทุกคนรอนาน คฤหาสน์ของท่านหลอด จริงๆตรงๆคุณไม่พูดเพื่อฉันด้วยซ้ำคุณปู่ใจร้ายมากถ้าคุณไม่ชอบฉันล่ะ นี่เป็นปัญหาของคุณและฉันไม่สามารถช่วยคุณได้ นอกจากนี้ปู่ของฉันยังเป็นมิตรมากแล้วทำไมเขาถึงชั่วร้ายขนาดนี้ นั่นมันสำหรับคุณแน่นอนว่ามันไม่เหมาะกับฉันเลยฉันสงสัยว่าเขาคิดจะหักขาฉันจริงๆอาจารย์ปีศาจ เกิดอะไรขึ้นแต่ฆาตกรเหล่านั้นพบอะไร ไม่ มันเป็นโดเมนสีดำที่ได้รับข่าวจากศาลศักดิ์สิทธิ์ต้าฉินผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่แห่งศาลศักดิ์สิทธิ์ขอให้อาจารย์ปีศาจรีบกลับไปที่ศาลศักดิ์สิทธิ์ภายใน3วันและเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา1ระดับหรือสูงกว่า มิฉะนั้นหมอชั่วร้ายและคนของเธอจะถูกไล่ออก ภายใน3วันทำไมมันสายไปล่ะ แน่นอนว่าคุณไม่สามารถตามทันวิธีการทั่วไปได้ดูเหมือนว่าเขาจะตั้งใจที่จะไม่ปล่อยคุณกลับไปในฐานะหัวหน้าสภาเพรสไบทีเรียนถ้าเขาพูดมันจะแสดงถึงการตัดสินใจของสภาเพรสไบเทียนอันที่จริงไม่ใช่คณบดีสูงสุดเพียงคนเดียวที่สามารถควบคุมสิ่งนี้ได้ ใช่กล่าวกันว่าผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่มีนิสัยที่เข้มงวดและดื้อรั้นและยึดถือประเพณีและกฎเกณฑ์มากที่สุด เขาฝึกฝนอย่างสันโดษมาหลายปีแล้วและแทบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับกิจการของสถาบันเลยมีคนจงใจพาเขากลับมา มันคือใคร โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีคนทำเรื่องแค้นใจกับฉันอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วเขาเป็นอาจารย์ของโซอะคาเดมี่เขาเป็นอาจารย์ของ UWENMO ยูเวนโม 5 นั่นเขาเอง ฉันไม่ชอบเขามานานแล้ว ดังนั้นฉันจะฆ่าเขาเดี๋ยวนี้ ราชวงศ์ฉินผู้ยิ่งใหญ่ ฉีกช่องว่างและข้ามร่างกาย ไม่น่าแปลกใจที่เขาพูดก่อนหน้านี้ว่าเขามาจากนอกอาณาเขตและไม่จำเป็นต้องผ่านโลกที่ซ่อนอยู่ ปรากฏว่าไม่จำเป็นเลยเขาทำเองได้ นี่คืออาณาเขตของราชวงศ์เกรทชีนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโฮลีคอร์ตคุณสามารถรีบเร่งไปที่นั่นได้ด้วยตัวเอง โอ้ ฉันจะไม่ไปแต่ถ้าไปฉันก็ทนไม่ไหว ผายลมสายรุ้ง ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพลังมากพระองค์ทรงฉีกความว่างเปล่าและส่งฉันมาที่นี่ ไม่เช่นนั้นฉันคงต้องช่วยคุณปู่ดูดซาบ Bloodline Pill และจัดการเรื่องต่างๆหลังจากจากไป แม้ว่าฉันจะนั่งเรือวิญญาณชั้นยอดแต่ฉันก็ยังไม่สามารถเอาคืนได้ ก่อนที่ฉันจะได้เคลียร์คะแนนกับเขาเขาก็มาที่ประตูบ้านของฉันก่อน ฉันจะจัดการเรื่องนี้กับเขาทีละคนเพื่อดูว่าใครล้างแค้นใคร ครั้งนี้ฉันจะเคลียร์เรื่องกับเขาแน่นอนไม่ต้องกังวลถ้าฉันไม่ล่าช้าฉันคงจัดการเขาไปนานแล้ว ไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะแก้มันไม่ได้ฉันจะช่วยคุณแก้ปัญหาได้อย่างสมบูรณ์ในแบบของฉันเอง คุณดูถูกฉันจริงๆฉันจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ได้อย่างไรฮ่าฮ่า นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดมันเป็นเพียงลานศักดิ์สิทธิ์ฉินที่ยิ่งใหญ่แต่ฉันยังสามารถทำทุกอย่างที่ฉันต้องการและไปได้อย่างอิสระ แน่นอนอย่าแม้แต่จะมองว่าใครเป็นเจ้านายของฉัน พยักหน้าด้วยความพอใจ เมื่อเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นหมอที่ชั่วร้ายกุยทองเขาก็เสียสละคุณเพื่อแก้แค้นโดยไม่ลังเล จะเห็นได้ว่าไม่เพียงแต่เขาไม่มีความรู้สึกกับคุณแต่นิสัยของเขาแย่มากและเขาไม่ใช่พฤติกรรมของสุภาพบุรุษด้วย ช่างบังเอิญจริงๆฉันไม่รู้สึกอะไรกับเขามีแต่ความเกลียดชังและฉันจะไม่เมตตา ดีมาก คุณสบายดีไหม อาแฮม ไม่เป็นไรแค่ใช้กำลังมากขึ้นแค่พักผ่อน บาดแผลในร่างกายของคุณไม่เคยหายดีเหตุใดจึงทำให้ความว่างเปล่าแตกสลายได้ง่ายขนาดนี้ ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันไม่กลับมาดีกว่าปล่อยให้คุณใช้มัน มันเป็นแค่วิทยาลัยถ้ามันหายไปมันก็หายไป ไม่เป็นไรจริงๆเมืองแบล็กโดเมนทุกแห่งมีรูปแบบที่ฉันวาดขึ้นมาเป็นพิเศษ ไม่ยากอย่างที่คุณคิดที่จะสัมผัสถึงพลังของเทพและนำทางมัน จริง แน่นอนทำไมฉันถึงโกหกคุณถ้าคุณไม่เชื่อฉันลองไปตรวจสอบด้วยตัวเอง ผลกระทบของฉันต่อเส้นเมริเดียนของคุณเริ่มไม่สำคัญมากขึ้นแล้วฉันจะหาทางให้ได้ เพียงแค่รอฉัน ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากไม่ต้องกังวลฉันไม่สามารถพูดได้ว่าสักวันหนึ่งมันจะดีขึ้นเอง คุณโกหกเด็กๆหรือเปล่า ฉันโชคดีที่มีคุณในชีวิตฉันคิดว่ามันดีแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องยึดติดกับมันจนเกินไป คุณจะไม่ขัดขืนได้อย่างไรสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ ทนทุกข์แน่นอน โอเครีบไปซะไม่อย่างนั้นจะตามไม่ทัน โอเคกลับไปพักผ่อนเถอะ ไปกันเลย นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่อยากให้คุณฟุ้งซ่านกับเรื่องของฉันเมื่อเทียบกับเรื่องของคุณแล้ว ต้าชิน เฉิงหยวน คุณกำลังทำอะไร จะทำอย่างไรแน่นอนฉันมาที่นี่เพื่อไล่คุณออก คุณมันขยะแขยงคุณไม่คู่ควรที่จะอยู่ในลานศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าคุณจะใช้วิธีสกปรกเพื่อประจบประแจงคณบดีแต่มันก็ไร้ประโยชน์ ถูกต้องยังต้องการที่จะเป็นศิษย์ระดับสวรรค์อย่าทำให้วังสวรรค์เสื่อมเสีย ถูกต้อง ระยะเวลา3 วันยังไม่มาคุณไม่มีสิทธิ์ขับไล่พวกเราออกไป เจ้านายจะกลับมาแน่นอนเขาจะไม่มีวันปล่อยให้คุณทำสำเร็จ ฮ่าฮ่าคุณโง่เหรอเพียงแต่คาดว่า Luo Qingtong จะไม่สามารถกลับมาทันเวลาได้ ดังนั้นผู้เฒ่าจึงตกลงที่จะให้เวลาเพียง3 วันเท่านั้น คุณคิดว่าเราจะให้พระคุณแก่คุณจริงๆหรือ เว้นแต่ว่า Luo Qingtong จะสามารถไปสวรรค์และโลกเดินทางผ่านกาลเวลาและอวกาศได้ ไม่อย่างนั้นมันจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้ อะไร คราวนี้พวกเขาหนีไม่พ้นและในที่สุดพวกเขาก็ทำให้คุณมีกลิ่นปากในที่สุดพี่ใหญ่ ฮึมนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ฮ่าฮ่าดูท่าทางงี่เง่าของพวกเขาสิมันตลกจริงๆ 5บุคคลเช่นนี้สมควรที่จะอยู่ในศาลศักดิ์สิทธิ์หรือไม่คุณไม่ประเมินความสามารถของคุณสูงเกินไป ฉันจะทำอย่างไร ออกไปสะ คุณกำลังออกไปอะไร คุกเข่าลง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ